กิจกรรมสดมวลความเพียรพระปิตายเาสษฐีลาวหลวงปู่ทวดชิตพลนรเรศรหัส .128 ่งสครั้งที่100วันที่สิกุมภาพันธ์สองพัรอยหสแบบนี้เป็นครั้งที่100ตรงกับวันที่สิกุมภาพันธ์สองพันห้ารยหเข้าพเจ้านายชิตพลนรเรศรหัสหนึขอเป็นวาจาสาธยายถวัทธมนต์ ไาวเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาได้เป็นอาจารย์ที่บูชาแด่องค์พระขบวมปฏิเทราเจ้าองค์หลวงปู่สมเร็จรุนหลวงปู่วันเดชหลวงปู่ศิราตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เจ้าวิาหารเจ้าพิเิจขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาศาสในการหนอนุโมทนา,าในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนงภาพคุณพระตรา,ตาครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายม์ต่อไป บทสวดชั่งนมเทวดาสมันตาจักรวาลัยสุอาตาคจุเทวตาสัทธมังมุนิราชาซาสุนันตุสักโมฆะทางสะเคกะเมจรูเปกฤษิสิคาราตเตจันตริเคปิมาเนทีเประเตจักาเมนารุวนาคานเแกวัตุปญิเกเตพุ่มมาจายันตุเทวาชาลัตราวิสเมยกันาปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาราวาจานัาสะทวเมสุนันโตธรรมโสนักโรยมนันตาธรรมโสนักโรยมนันตาธรรมโสนักโรยมนันตา บทสวดนับาการเสร็จที่คาถานะโมเดชพะคะวะโตอระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเดชพะคะวะโตอระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเดชพะคะวะโตอระโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจะกริยาคาถานัตถิเมสรังอัญญปุทูเมสรังวะรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมตุสัพปทานัตถิเมสรังอัญญธัมโมเมสรังวะรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมตุสัพปทานัตถิเมสรังอัญญสังโฆเมสรังวะรังเอเตนะสัจจวัชนะโสติเมตุสัพปทา บทสวดนามัตบสทสวดมหาการุนิโกนา,นา,านนเถอต,ติเอ,เตา,นะา,อตาทิกาคาถามหาการุนิโกนาเถออัธยาสปนีมังปูเรตวะปารมีสภปาโตสังโปติปุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหุตุสัพโปตถาวะมหาการุนิโกนาเถ หีดายะสัพพะนิรังปุเรตวะปรมีสัพพะปตโตสัพโพติมุตมังเอเตนะสัจวัชย์นามังุตโตสัพปะปะวะมหากรุณโกนาโทศสุขายะสัพพะนิรังปุเรตวะปรมีสภาวะปตโตสัพโพติบุตมังเอเตนะสัจวัชย์นามังุตโตสัพปะปะวะบทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสัมมยังฝะกกะว่า สเกสุยหาติกะปีเราสิงมาเนยมหาตาภิคุสังเกตรัชสิงหัญจะมาตเหตุภิกุสัตย์เหิสัพเหวะนันตยหท้าสหิจารุกาตุหิเทวตาเยปุญาสันนิติตาวันทีประกวันตังกสนายภิกุสังันจะอาดโคจตุนนงสุทาวาสกยิกานังเทวานังเอตตโมสยอายังโคปะกว่าสเกสุยหารติกปีระบถุตัิงมาวันเนมหาตาภิคุสังเกตรัชสิงัญจะมาตหตภิกุสัตเหิสัพเหวะะหันตย์เหตุทาุหิ தேவனயுயனசனிமரிதவந்தி பகவந்தகன்சன்னயபிகுகசகந்த யன்னோலமயம் பியенаபகவதேனோ பசங்கமேயம உபசங்கமேதவபகவதௌசனிகேபதேகபம்சயமதி ஆதகோததேவதனசயதபிகனமபரவாபரிசோசமந்திதங்கவா பханபசரயபசரயதங்கவாபханசிமஞ்சயேவமேவசுதாவஸேஸோ தேவேஸோஅந்தரஹிதபகவதௌபுரதௌபதரஹம்சோ ஆதகோததேவதபகவந்தன்அபிவரேதவேகமந்தததங்கஸோ เอกามังค ah, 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 ิดตาโคเอกาเนวตาปะกวาโตสันิเอิมังาัอาภิมหสมยโยปวานาสมิงเทวกายาสมคตาอาคตัหอิมังธรรมาสมยังทกิตาเยวะอปราิตตสังคันเตอาเธโคอาโคอปรเทวตาปะกวาโตสันติเกอิมังการัอาภาิตาตาภิกวโสมตาหัสุจิตตัอตโนโอชุกกะปังสุสารติวนิตานิคาเหตตวะอินทรียานิรัันติปันธิตาเต อาดะโคอัปปาราเดวตาบากาวโต้สันติเกอิมังกาดังอาภาสีเฉตะวะขีรังเฉตตะวะปริหังอินทางขีรังโอหัจจะมะเมชาเตจารันติสุทาวีมาราจาคุมันตันทาสุทันตาสุทันสุสุนาคาติอาดะโคอัปปาราเดวตาบากาวโต้สันติเกอิมังกาดังอาภาสีเยเกเจบุทังสระนังคาตาเสนาต သမေစံတိအပယယภูมิဘယမဘာတော်စံတိဟံသေဝေယံပရိပုရေသံတိတိအတ္တခိုဘခဝါဝိကုအာမန္တေစီယေဘူးယေနိကဝေရစဇောရောဂဓာတုစုသေဝနာသနိပတိတဝန္တိဝတ္ထာကတံသနာယိဝိကုစံကံကြယေဝေဒဝိကဝေအဟိစုငအတ္တမထနာအရဟံသမသမ္ပုဒါတေသံပေပကဝန္တနံအေတာဝါမယေဝဒေဝတ္တသနိပတိတအဟိစုငဆေယသပိမဟံအေတရဟိ เยวิเตวิกเวภวิสันติอนาคบัทานังอรหันตสมัสัมุทาเตสัมปิภักบวันตานังเอตาปะระมายวะเดวาดาสนปปติตาภวิสันติสยยาทาปิไม่ห้งเอตราหิอาจิคิสามีภิกขเวเทวกายังนามาเน เกอแต่ยิ่สั้นมีผิดเวเทวกายังนามานีเทอศิสมีผิดเวเทวกายังนามานีตังสุนันทาสตุกังมาลาิกาโรธาภาสิสมิเตเอวัมันเดติโคเตวิคูปะคะวะโตปัจจสัสุ่งปะคะวะเอตทาวจังสีโรกามานุกัสามิยะถาภูมิมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัปรังปะหิทตตาสัมะาหิตาปุตุสีหาวาสันลินารมหังสาปิสัมปุโต ิสัมปุโนโอทหัตมะนาสะสุทธาวีบาสันนามาณวิลาพีโยปัญจสเตยตววเน e ับปิระวัฒเวทาตุอมันติยิสทธาสาวกีสะสเนรเตเทวกายาอวิกันตันเทวินาทพิขโวเตจะอัตตปมกการุงสุตวะพุถะสัสสังเตสั่นปตุระโหยานังอามานุสานันทสังอ่าเปเกนันทะบัตคุ้ม ອະສັງອະສັດຕະລິນສາທາເອເກສະຫະສະນະອະມະນຸສະນະນະວັດທະຊົງອາເປເກນັນຕະບັນທະຄຸມທ ah ິສສະສະພາໂ เอวกายาอภิกันตาเตวินาถวิขโวเยโวหังกิตาเยซสามีคิระหิอนุปปัสโซสาตัสหัสสาวายะขาบุมาคาปิระวาทวะอิทิมันโตชิติมันโตนะมันโตยสสีโนโมธท่มนาอภิคมุงปีคู่นางสมิเตงกนังชาสหัสาให้มาวตายะข้านาณาตวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตนานันโตยศศิโลมธท่มนาอภิคมุงคือคู่นางสมิเตงกนัง สาตาคีลาติสหสายะฆานาตะวันนนที่มันัตชิติมันตนันตสสิโลโมทามนาวิกมูลพิฆูณังสุินังอิเตเตสสหสายะฆานาตะวันนนที่มันัตชิติมันโตนันตสสิโลโมทามนาวิกมพิูณังสุปิณนังเวสามิตาปัญจัสตตยะฆานาตะวันอนที่มันัตชิติมันตนันตสสิโลโมท่ามนาวิกมพิฆูณังสุินังกุมพิโรราชกาิงโกเวปุรสสนิเวสานังวีโยนางสัตตสหสรงยะฆานังบริปสติกุมพิโรราชกายิ่งโกโสป ที่สร้างราชาธัตะัทธโธปัสสะสติขันธ์พนังอธิปติมาราชยาสัิโซปุตตปิตสะพะะโวอิธนามามาปราอิที่มันโตชิติมันโตนั่นต่อสินมโนธรมมราภิกมงพิู้นังสัพเิงวนังทักขีนจัตทิสร้างราชาวิรุณหกตัสสติกลุมพนังอธิปติมาหราชยาสัิโซปุตตปิตสสะพะะโวอิธนามามาปราอิที่มันโตชิติมันโตนั้นต่อสัชินมโนธรรมนาภิกขมงพิฆนังสัพเิงหัวนังปชีมันจัตทิสร้างราชาวิรุปะโคปัสสะสตินา ตอนแสงนโนมโหทัมนางพิกมงคือผู้นน้นสำเด็จหัวนางอุตรันจาที่สร้างราชากูเวโรตับประสติอยาข้านังอธิบดีวาาอาชา ยาสัสิโซปบัวตาปิตาสภาวอินทรมามาหาปาราอิทิมันโตชิดมันโตนันโตสัสิโนโมธานาปิการมงค์คุนางสุปเริงกุณางปุริมาทิสรัตระธาโทตะกินนาวินโนเถโกปาชิเมนาวินโนปะโกคุยโรตระดังทีสังจัตตารโอเตมหาราชาสัมันตาจตวริสาท้ทธศรามานาอัทเทสุวเนกาเป็รรมเถเวเทสังมายาวิโนทาสะอาควันจานิกาสะทามายาคูเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสะหะฉันทะโนกามาเสโทจักกินโนคันฑุนิคันฑุจักปะมันโโยเเสสสตตาวุ โอปัมโยจะเทวสุตโตจะมัตริจิตาเสนโนจะคันดโพนาราชาชนโอสโพเออาคูปัญจะเจโคเสวะติมพารุสุริวัชสะเอเดจเนยจาราชโนคันดาภาสาราจุภิโมทามนาภิกขมุงภิกขุนสัมิงวนาอาทะกูนาวะสานาคาเวสราสาตัตชะกะกัมภารตระอาคูปยาคาสายติพิยามุนาธราธาจนะคูนาคายาสิโนเอราวันโนมาธานาโคโสคสัมปิงวนาเยนาคาราชาชาลาเชสหะส่าหารันติทิพาธิชะปักขิวิสุติจักคู่ เวหายาชาเตวานามาจารปตาติตตาสุปันาอิติเตสนามังอภยันตธานะคราชนาเมสสุปันาโตเขมมามักกะสีพุทโธสนาหิอจาวหิอุบวายันตานาคสุปันนาสระนามกังสุพุทธังชิตาวชีระคเทนะสมุทังอสุราเสตตาภาตารวัสวัเสตอิทิมันโตยัสติโนการกัญชามาห์พิสมะอสุราธนเวหัสะเวบจิติสุจิตะปะหาธานัมุจิสหะสัตตันจะพุริปุตตานังสพเวโรจนามังกาเสนาใิตวปริเสนังลาหุปรหมูปะขมุสมโยธานิภัทเตปิคุณันสุติง အာပောဇတိဝါပထဝိစ္စတေယျဝယောတထကမုံဝရုနာဝရုနာเทวาသမောကြေသသဟတ်မေတ္တာကရုဏာကာယိကအာကူเทဝိယ ாச ီနောသစ္စေယံသက္ကယဇဖေနနတဝိနောဣတိမန္တောတိမန္တဝနံတောသတိနောမောဟမနာဘိကမုံဒုက္ခနာသမေယံနံဝေန်ထုန်ဇထเทวา สหรีจะอาสมาจะทุวย่มาจันทสุปนิสาเทวาจันทะมาโทมาโคปุรคิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาโคปุรคิตานคัตตานิปุรคิตวาอาคูมันตะวราหกาวัชุนังวัศวเสตโตสโกปะคะปุรินาโททาสเตสขยัสเบนารตะวนิโนอิทิมัโตชิติมัโตวันตโตสิโนมวะทัมนาภิกขโมพิพุทอสัมปิหังอาทาโูสหะปุเทวาชารามาคีสข่ารีวะอริเตกาจโรชาจะ ุมาบุพานิวาส,สิโนวารนาสหธรรมมาจะอาจุตาจเนชกาสุรยูจราคูอาคูวะสาวเนสิโนสาเตสักกาสเพนารันตวนโนอที่มันโตชิติมันโตนันสัสิโนมามนาพิกมุงคุังสุเป็นกุนังสามนาหาสามนามาโนซามโนสตมาคิธาบุสกาอาคูคิธาบุสกาอาคูอาคูมโนสิกาอาคูะโยเทวาเยจารองเิวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายยสัสิโน อัสเตสตยักยายสเพย,ยนน์นาตวันเนอยที่มันโตชิตเตมันโตนั่นต้นสศโนโม,โมทมมามาพิกรมงพิกลนั่จเเรีนนังสุกาการมหาอารุณาอาคูเวคนาสาสหะ โอทาตะไคห้าปามโมฆะอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาห้ารักขาชามิสกาจิยัสสินโนฐานายังอาคาปชุนโนโยทิสะอภิวาสติฐานเสตสกายาสเพนนาตวินีโนอิทิมันโตชิติมโตวะนัตโนสัตสิโลมโมธาบรรณาภิกขมุขขุนนานสมติงหัวนางเขมยัญหรือตายามากระดากาจิยัสสินโนสัพพิตการามาเสตาจตินามาจอาสาวานิมารติโนอาคูอาักคูวัลเนิมิตาฐานเสตสกายาสเพนนาตวินีโนอิทิมันโตชิติมโตวะนัตโนสัตสิโลมโมธาบรรณาภิกขมุขขุนนานสมติงหัวนาง สัทเทตัเทวานีกายสัพเพนันตวินโนนามันวาเยนะอาคันชุงเยจันเยสัติสัสหะปาวุตธชัติมังคีหังโอคตินนานาสวังทักเคมุคตังตังนาคันจันทังวะอาสิตติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมาโตสหะสันนังกุมารโอติโสจะโสปคาสมิติวันังสหะสัพพมรกันังภาฮาปามวิติตติอุปปันโนชติมันโตวิสมะกายโยยัสสิโสทัสยทัสอิสระอาคุปเจกสุวติโนเตสันจะมาชโตอาค้าฮาลิโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสิเตเทเวสุภามา ทียังเอธากันทะทะพันทะทะราเคนะปัญธรรมุโวสัวันตาปริวาเรทะมาววนจิทะโกจินังอิติตธรรมหาเสนโหนกันทะเสนังอเปสัยิปานินันตระมาหะจะสารังกตะวันาเพระวังเนียธาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาธาโซปจุทาวติสั่งกุโทเศยวเสตันจะสัพพังกภินยยะวะวะคิรวานาจคุมาตโตอวันติสัทสัมวเกสัสสเนตเตมาราชนะภิกันตาเตววนทาภิกขะโวเตจะอัตตปามะคารุงโสตะวะปุระสัสสานัง วีตราหิปกะรมุงเนสรางเวิอินชยุงสเพวิชิตสั้งขามาพยาติตายสศิโนโมทันติสาภูเตหิสวกาเตชะในสุตาติบทสวดจุลชยะปรกรนโมเมพุทธเตชะสารัตันนยตาธรรมิกคาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายะประเมสุตาสิทธิพัมาจากอินทาจากจตุโรกาคัมพีรักขะกาสมุทาปูตุงคังคาจะสมภมัชยะปสิทธิพวันตุเตชยชยะทธรนิทรนีอุทธิอุทธินาทีนาทีชยชยะขะคนละตนละนิสัยนิไหลเซนใสเซน เมรุราชพน,นาราชีเชะยะคัมพีรัสโสมพีนาเคินนาขีปีศาจัพูตาการีเชยชยะ,ชะ,ยะทุนนิมิตตาโรขีชะยะสิงคีสุธาธานามุกขชาชะยะว่ารนนมุกขศาสตาชะยะจำปาท่นาคักุัคันทคันถกชะยะฆจชะคน,นาตุรงสุกราผู้ชงสีหผู้ สีหพยคทีปาชยะวารุณนามูขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุนะสุทธินาราดีชัยชยะสุขาสุขาชีวีชยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยะชยะชยะสานตินสัทธาชัยะมังกรารัญยาภระวเเคชยยะวารุณนยักเเชยะชยะรักเกษุรโสระพุชเตชาชัยชยะพรมเมนทคณาชยะชัยราชาทิราชัดชัยชยวะปัทวิงสัพพัชัยะอรหันตปาเจกพุทธสาวังชัยะมเหสุโรหะโรหเรนเทวาชัยะ พัมมาสรลโคเชยะเชยนาโควิรุณะโควิรุปัะโคจันทิมาราวิอินโทจะเวนะเตยโยจะกุเวโรวารโนปิจะอักคิวายโยจะปะชุนโหกุมารโรทัตรัรโกอาธะ อัฏฐานะมหาเทวสิทธิตาปัสสะอาเทโยอิสินโนสาวกาศภาชยราโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโคจะทัสปาโรจะชยากังเอเตนะชยเตเชนะชยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคังชยโยวิบุธสัสริมโตอยังมาราสจปาปิมโตปราชโยออโคสยัมโบธิมันเทปโมทิตาชยตถาพมะขนาเมหิสินโนชยย ชโยวิปุตสสิริมตโตอายังมาราสัจปาปิมตโตปราชโยคุโสยมพุทธิมนเทปโมทิตาชยัตถาอินทาฆนาเมห์สีโนชโยวิปุตสสิริมตโตอายังมาราสัจปาปิมตโตปราชโยคุโสยมพุทธิมเทปโมทิตาชยัตถาเทวฆนาเมห์สีโนชโยวิปุตสสิริมตโตอายังมาราสัจปาปิมตโตปราชโยคุโสยมพุทธิมนเทปโมทิตาชยัตถาสุปันนคณาเมห์สีโนชโยวิปุตสสิริมตโตอายังมาราสัจปาปิมตโตปราชโยคุโสยมพุทธิมนเทปโมทิตาชยัตถาธา นาคขณะมเหสีโนชโยวิพุทธัสสสิริมตออยังวาระสัจจะปะติมตอปรชัยโยโอโกสยะโอโกสยะมะดิมนเฑประโมทิตาชยัตตะทะสัพพัมมะขณะมเหสีโนชายันโตโพธิยามูเรสายะนังนันทิวะทะโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชัยะสุชัยะมันทะเรอัพพะชะ อภรรชายดับนำเกสีเสภปทวิโบขะเลอภิเศกเกสาศปุธานังอภัโตบวมจติสุนักตังสมังคารัสุปปะตังสมโตติตังสุขโนสมโทโตจะสุยทังพรมาริสุปทักขีนังวจายกรรมังวจายรกมังปทักขีนังปทักขีนังมโนกรรมังวณิทิเตปักขีนาปักขีนากัตวาลพันตเทปักขีเนเตอัธฐารันตถสุกิตาเวรุนห้าปุตตะสะเนอโรคาสุกิตาหุนทัสสะหะสัพเพหิยาติภิสุนันตุพุนโตเยเทวะอัสวิงธานีอัฏ ที่คาโยกาสัทธาหนตุสุกิตาหนตุสมัมปทารักขันตุสภพสัพาสตาละกขันตุชีนาซาสนางยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัทนะมโนรัทะยุตตะกาเรปรวัตสังตุว,วัตสังวะส,สาวรากาโรคาจุปัถวาเตสังนิวาเรรตุจัจสัพาสพาลากายยาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะธาอรหัง บทสวดธรรมนิยามสุดตังเอวาเมสุดตังเอกังสัมยังภะคะวะสะสาวัติยังวิหะรติเชตวเนอนาคาปินทิกสะอารามเมตตะโคภะคะวะวิคุอมันเดสีภิกขุโมติภะทันเตติเตบิคุภะคะวะโตวะจะสุตุกภะคะวะเอตตะโวจะโอ้ภะทวะภิกขเวตถะคะนังนมัตหวะทัตตะทักขานังทิตาวะสะตุตมจิตาธรรมายมตาสัพเพสังขาราอนิจจเต

วิภาชาติอุตานิกาโรติสัพเพสังขาราทุขาติโอวัฏวัติวิเเวตาคตานังโอวัฏวันหาตาคตานันทิตาวาส่าสตุะเดตาธรรมายมตาสาเปธรรมะอนัตตาติตังตาคตอวิสัมภุชติอวิสัมเมติอวิสัมเพชิตวะอวิสัมเมตวะอาจิกริเดเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกาโรติสาเพธรรมะอนัตตาติอีธามะวจับะควะอะตมานาภิเตวิคขุภควะโตภาสีตังอภินันทุนต บทสวดพัดเทกรัตคาถาอาตตตังนาวะขะเมยยะนาปฏิการเถนะคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงผะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทตีตามปะฮีนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปัตนจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสั่งเหยาสังกุปังตังวิธานาภโรหิเย ผู้ใดเห็นทำมันเกิดขึ้นแล้วเฉพาะหน้าในที่นั้นย่อมจมแจ้งไม่งอแงคอนแคนเขาควรเพราะควรละคะเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครเจะรูปความตายแม้พรุ่งนี้ณอนะิโนสังขรันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหะลิมาตาปิงอโหระตามาตันทิตังตังเวพัดเทกรตัตโตติสั้นโตอาจิกเตวุณีผู้นี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้ มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงรัติเดียก็น่าชมบทสวดธรรมะ สังเวคะปัจเวคณะนะสเพสังขาระอนิจจาสังขารคือร,ร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วไหายไปสเพสังขาราทุขาสังขารคือร,ร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทัม้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกตนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง,งทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ถือว่า เราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุววงชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุ่วงทุ่วงมรณงชีพความตายเป็นของยั่งยืนวัดสังมายามริตตพังอันเราจักพึงตายเป็นแท้มรณะมรณะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดลออชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมอนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนขันประสักดิ์วิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอิเส ติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกริงขีรังอีวะประดุดดังว่าท่านมาและท่านฟื้นนีดรัตทางหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุบายธรรมยาท่ามีนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุบาชิตตะวานนโรธชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสงบปสโมสุโข,ขความเข้าไปถึงสงบระงับสังขารทั้งหมด ทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันตีจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่บริสุทธ์จะมริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวะัาางค์ริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันราท่เออาิเมเอทัสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุศลังกรรมังสัพเปหิพระเตหิกะตังบุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทว่าอัศมิงธานนอธิกตาธิคายุกาสตางหนโตสุกิตาหอนโตทุค่าปมุจันตุมาตาปิตาสุกิตาหอนโตทุค่าปมุจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหอนโตทุค่าปมุจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาหอนโตทุค่าปมุจันตุสัพเพปิซาสัพเพยาคสัพเพเปตาสุกิตาหอนโตทุค่าปมุจันตุสัพเพอาจาริยุปัชัยาสุกิตาหอนโตทุค่าปมุจันตุสัพเพนา คาตาส Adult, ales, lasting, arak, first, so Moreover, ุกิตาหนตุทุกข้าพมจันตุสเพเทวะสุกิตาหนตุทุกข้าพมจันตุสเพสะมะตินางสัมิชันตุโวบทสวดปูชาหลวงปู่ทวดนโมบทิสโตอนิบายาติภะคะวานโมบทิสโตอันิบายาติภะคะวานโมบทิสโตอันิบายาติภะคะวาปะ เต่ทานาคาถายาเทวตาสันติวิหะราตินีทุกไปทะเลปุติคาเลต่ยิงต่ยิงตาธรรมมาทาในหนะพวันตุปูชิตาสดทิ้งกระนนเดนทวิหารมันทะเลเทราจะมัญชานวกาจัพีขวโรสารมิกาจานาปฏิอุปัสกาขามาจะเทสั้นนิขามาจะอิสลาสปานาปูตาสุกิตาภวันตุเตชัลาภูชายเยปิจันตสั้ภาวาสรงเสดชัตตาอัตวปาติกานิยานิกันธรรมวรังปริจเตสเปปิทุขสักกระนนตุสังขยังสัตตุจิรังจตังธรรมโมธรรมมาธาราจปุคาราสั่ง โอหุตูสะมาโคะอัธะทธายะเจหิตายะจะอเมหิรักขตุสัทธมโณสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัมปาบุณยามะธรรมเมอริยาปวายติเตปสัสสนนาหุนตุสัพเพปิปาริโนพุทธะสัสนีสัมมาทารังวะเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุวุทิภาวายาสตนา,า,นานังสมิทังเนตุเมธนิมมาตาปิตาจะอตัตตระชังนิจระคัณตุปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังระคัณตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะขาขาทุกขปัตตาจะนิทุกข้าพยาปาตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกะรหตุสัพเพปไพโนเอตาวตาจะอภิหิสัพพตังปุญญาสัมปทานพเพเทวานุโมทันโตสาวะสัมปิสิยาฐานังคทันโตสัทธายะสีรังละคันตุสัพปทาภาวนาภิลาตาหตดุขะชันโตเทวตาคาตาสุมังคาราคาถาหตุสัพพังสุมังคารังละคันตุสัพปเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสตรีหตุเนี่ยตระลังหตุสัพพังสุมังคารังละคันตุสัพปเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสตรีหตุเนี่ยตระลังหตุสัพพังสุม ะขัตสเวทาสสพพสังขานุภาเวนาสติโหตุนิรันตรงสเพบุธาภรัปตาปเจกจักรพลังลัทธิตาเตชะนาละขันทาเนสัพพโซสเพบุธาภรัปตาปเจกจักรลังลัทธตาเตชะนาะขั้นตำแ่นสัพพโซสเพบุธาภรัปตาปเจกจักรพลังลัทตาเตชะนะขันทำนสัพพโสสเพบุธาภรัปตาปเจกจักรพลังัทธิตาเตชะนละขัทำเปนสัพพโซสเพบุธาภรัปตาปเจกจักรพหลังลัทตาเตชะนาละขั้นทเป กชปังรัรันตันแต่ชระข้ามสมสัมโซสัพเพปุทธาปรปัตตาปัจเจกชปังรังรันตันแต่ชละข้างสมสัมโซสัพเพปุทธาปรปัตตาปัจเจกชปังลังรันตันแต่ชนะข้ามสาข้าปัญหามิสัพพโซ ด้วยอมนาแห่งบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าได้สวดสารยายุทธมน์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระราชาสุคิตพระบรมราชินาพระบรมราชินีพันปีหลวงพู้เสด็จสู่สวรรค์คารัยขอที่สองแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสพสริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้คลายคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยรายทั้งปวงให้มีรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสมาอาชีพอันชอบทมไม่มีคำว่าไม่มีอดอยากแก่จนขอได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้า มีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในวัฒนคุองสอนใออนโอสถเดชพระสัมมาสัมพุทธเจา้าท่านอยูในความดีงามตลอดกาลนานอีกตั้งอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อิวนวลาสาธุการในบุญกุศลนี้ประสิทธิประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระบิดาย,ยอดเสด็จท,ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงอ์อเศจได้จัดสร้างขึ้นให้เลียนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพอริยานุภาพอสักธิ์อำนวยผลให้ไปสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ